สวัสดีครับทุกคนคุณหลวงนิสสันเองครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมปุญญวิถีครับวันนี้จะมาเล่าแคมเปญครับในเดือนกันยายนเนี่ยมีแคมเปญโปรโมชั่นรถรุ่นหนึ่งเนี่ยที่มีความโดดเด่นขึ้นมาน่าสนใจรุ่นหนึ่งคือนิสสัน Kicks นะครับวันนี้จะขอโฟกัสที่รุ่น Kicks ที่เป็นรุ่น VL นะครับแคมเปญโปรโมชั่นตอนนี้ส่วนลดเกือบ 200,000 เลยนะครับราคา Kicks รุ่น VL ปัจจุบันราคา 920,000 บาทนะครับจัดแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง 190,000 นะครับ190,000เนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าเงื่อนไขในการซื้อต้องซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยปกตินะครับซื้อสดจะลดไม่ถึงนะครับและถ้าเกิดในกรณีดอกเบี้ย 0% ส่วนลดจะน้อยลงกว่านี้นะครับ190,000นะครับในส่วนของตัวถ้าเป็นลูกค้าเก่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 และถ้าเกิดเป็นข้าราชการด้วยได้ส่วนลดอีก 10,000 นะครับรวมแล้วจะอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับแต่จากไฟแนนซ์แบบนี้นะครับเราจะไม่ได้แถมประกันภัยนะครับต้องซื้อประกันภัยเองนะครับสามารถซื้อต่างหากหรือจะรวมไปกับตัวค่างวดก็ได้นะครับในส่วนตัวแคมเปญส่วนลด 190,000 นะครับเพราะฉะนั้นเกิดในเดือนนี้เงื่อนไขต้องออกรถภายในเดือนกันยายนเท่านั้นนะครับใครกำลังสนใจ Kicks VL ที่ผ่านมาอยู่นะครับตอนนี้เป็นส่วนช่วงที่ส่วนลดให้ค่อนข้างเยอะที่สุดแล้วนะครับและยังมีในส่วนตัวแพ็กเกจ Safe Safe ด้วยฟรีค่าบำรุงรักษาให้ 5 ปีเป็นแบบ Platinum Safe Safe เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจตอนนี้รถบางรุ่นบางสีไม่มีแล้วนะครับสีที่ผมเพิ่งเช็คมาเนี่ยที่หาได้เลยคือสีเทาหลังคาดำหมดไปก่อนแล้วนะครับสีอื่นยังพอมีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็ทักคุณหลวง add ไลน์ของคุณหลวงได้นะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำต้องบอกก่อนว่าในคลิปคันนี้ที่รีวิวให้ดูเป็นรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันเป็นรุ่น V ไม่ใช่รุ่น VL นะครับเพราะว่าไฟท้ายไม่ได้คาดยาวแต่ว่าตอนนี้รถหมดรอสั่งเข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเป็นรถใหม่ที่สั่งจากโรงงานไม่ใช่รถค้างสต็อกไม่ใช่รถ test drive นะครับไม่ใช่รถ demo แน่นอนราคาส่วนลดนี้เป็นรถใหม่ที่สั่งให้ล่าสุดใหม่กิ๊กๆเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับสนใจทักหาคุณหลวงได้นะครับอย่ารอช้าแคมเปญนี้หมดสิ้นเดือนกันยายนเท่านั้นแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ